รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการช็อคทางททบ 5 ครับพบกับผมทศพลแก้วประชุมครับ
และดิฉันเก๋เตชิตาค่ะ คุณผู้ชมคะเราจะกลับมาพบกันแบบนี้ทุกๆคืนวันเสาร์ 5 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืน ในรายการช็อครายการที่จะเล่าเรื่องราว ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงจากเหล่าศิลปินดารา และเราถ่ายทอดออกมาเป็นละครสั้นให้คุณผู้ชมได้ขนหัวลุกไปกับเรา
นี่ครับต้องบอกก่อนเลยว่าสิ่งที่คุณผู้ชมไม่เคยรู้ สิ่งที่คุณผู้ชมไม่เคยเห็นนั่นก็คือความมืดนั่นเองครับ ความมืดที่ทำให้หลาย ๆ คนกลัวและหลอนไปเลยนะฮะแล้ววันนี้นะครับบ๊อบบี้พามานี่คือสถานที่จริงนะครับ ที่ศิลปินดาราที่จะมาเล่าในวันนี้นะครับ
และแขกรับเชิญของเรารอเราอยู่แล้ว ต้อนรับคุณราตรีวิทยวัฒน์ค่ะ
สวัสดีค่ะแต่ราตรีวิทยวัฒน์นะคะ ที่กล่าวกันมาตลอดเมื่ออดีตเลยนะคะ ว่าทำไมตลกคนนี้ทำไมหน้าตาดีจังเลย แต่อันนี้จริงไม่จริงดูเองนะคะแหมวันนี้นะคะ แต่มีเล่าเรื่องประสบการณ์ที่ช็อกมากเลยนะคะ เมื่อนานมาแล้วล่ะ แต่ถามว่าจำได้ไหมจำได้แม่นมากเลยค่ะ มีวันหนึงก็อยากสนุกไปกับเพื่อนด้วย มีรายงานมาว่ามีผู้หญิงสาว หน้าตาดีเลยนะถูกรถชน แต่ก็เลยกระโดดเข้าไปช่วยเพื่อน ขณะที่ขับไปก็เจอผู้หญิงนอนอยู่นะคะ หน้าตาดีดีเลยก็หิ้วขึ้นมาบนรถนะคะ แล้วก็เอาใส่รถแล้วก็ขับไปเพื่อจะเอาไปส่งโรงพยาบาล ขณะที่ขับไปนั้นน่ะก็มองพิจารณาอุ้ยหน้าตาสวย อายุก็ประมาณ20 กว่าๆอุ้ยอย่างในใจยังคิดว่าทำไมเนาะอายุสั้นเหลือเกินแล้วคะคุณน้องขาพูดยังไม่ทันจบเลยนะคะ เธอก็ดุกดิกดุกดิกก็ลุกขึ้นมา ใจหายวาบเลย ถามว่าช็อกไหมช็อกค่ะ แต่ดูพิจารณาแล้วมันไม่น่าใช่ผีหรอกมันน่าจะเป็นคน แม่เขาคงแบบไม่เป็นอะไรมากหรอก ก็ลุกขึ้นมาก็คุยกัน เขาก็แบบว่าขอบคุณมากนะ ไม่รู้ตอนนี้ตัวเองเป็นอะไร ก็เลยแบบว่าเอางี้นะคุณน้องค่ะน้องก็หน้าตาดี เดี๋ยวพี่จะไปเอาโทรศัพท์ที่บ้านก่อน ไปกับพี่กับที่บ้านก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะไปส่งหนูที่บ้าน เด็กมันก็โอเค ก็ไป ไปส่งที่บ้านก็เรียกน้องเนี่ยเข้ามาน้องเข้ามาในบ้านพี่ก่อนไปกินน้ำกินท่ากันอยู่ก็คุยกันได้สักพักหนึ่ง เพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะซึ่ง พูดแล้วยังช็อกพูดแล้วยังขนลุกอยู่เลยตามมาก็บอกว่าเธอรู้ไหมไอ้ศพเมื่อกี้น่ะศพเด็กเมื่อกี้เนี่ยอายุผู้หญิงเมื่อกี้เนี่ยฉันน่ะเอาไปไว้ที่โรงพยาบาลแล้วนะเอาไปแช่แข็งเชื่อไหมว่าเราสังเกตแล้วว่าขณะที่เราอยู่บนรถน่ะทำไมน้องคนนี้หนาวสั่นตลอดเวลาเลยอุ้ยหนาวหนาวหนาวพี่เราห่มมาห่ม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 ให้กี่ผืนเธอก็ยังไม่หยุดหนาวใจคิดว่าเฮ้ยอะไรวะที่มันมาเนี่ยมันที่เราพามาเนี่ยมัน ไม่ใช่คนแล้วมันไม่ใช่ศพแต่มันกลายเป็นวิญญาณโอ้ยแค่นั้นแหละค่ะแค่นั้นแล้วก็กระเจิงไปเลยนะคะที่เพื่อนมาเพราะอะไรบ้างบอกว่าน้องคนนี้เกิดอุบัติเหตุไปกดเงินมาให้แม่แล้วจิตใจยังคิดถึงแต่เรื่องเงินอยู่เพราะว่าเงินเนี่ยต้องเอาไปให้คุณแม่นะคะหลายหมื่นเหมือนกันเลยเพื่อนมันก็บอกว่าไอ้ที่นั่งอยู่เองเนี่ยมันไม่ใช่คนแน่แล้วก็ไม่ใช่ศพเนี่ยมันเป็นผีแน่แค่นั้นแหละค่ะผู้ชมค่ะกระเจิงมาเลยขนหัวลุกช็อกกันมาทันทีเลยค่ะเอ้ยพูดเลยยังจำได้แม่นเลยค่ะอยู่กันประมาณ 4-5 คนนะคะ 3-4 คนยังกระเจิงเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าไม่เชื่อนะคะวันนี้นะคะวันนี้เรามีเหตุการณ์นะคะเหตุการณ์ จำลองขึ้นมาอยากให้ผู้ชมได้เห็นกับตาแล้วว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่แต่พูดแบบมันเป็นยังไงไปดูเลยค่ะเฮ้ย
คือสมองแบบนิ่มมากอ่ะ แล้วตอนที่พี่โกยขึ้นมานะเว้ย ล้างมือ10 กว่ารอบอ่ะกลิ่นคาวยังไม่หมดเลยเอาไปช่วยลองดมดูดิ
ไม่เอาอ่ะ
พี่ปอน เอามือถือมา กลับไปเอาหน่อยดินะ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 
ลืมทั้งปีทำไมไม่รู้จักเอาห้อยคอไว้เลยแล้ว
อยากจะห้อยเหมือนกันอ่ะ แต่มันหนักอะดิ
ไม่ประชดนะเนี่ยยังจะมาตลกอีก ไม่เล่นไลน์สักวันนะคงไม่ทำให้เอือดตายหายใจไม่ออกหรอกอ้อม
โอ้ แบบเดียวนะนะนะรีบไปรีบกลับ รักนะจุ๊บ
อ้อมจ๋าเลิกไก่ปอนไปเลยขอให้แค่นี้ทำให้อ้อมไม่ได้อ่ะเพราะกับพี่เนี่ยสบายใจกว่าเยอะ
หรือว่าโชว์ไทยไปให้แล้วเลยนี่ไปเลยออสไปทำงานเลยไปทำงานไปเก็บศพเลย
ศพใครวะ
เฮ้ย
เฮ้ยข้าว่าไปดูกันก่อนดีกว่าวะ
ไป
โอ้ยระยำคนเดินดีก็มาชนชนแล้วก็หนีไอ้ลำนัสเซียทำ
รีบวอบอกตำรวจเลยรถยี่ห้ออะไรทะเบียนอะไรก็ยังไม่รู้วอแจ้งตามเหตุที่เกิดไปเลย
วอ15เหตุวอ40 มี1 เจ็บ1 รายครับ
พี่ออนไปเอารถมาเลย
ปั๊มหัวใจเร็วอ้อม
เหมือนจะไม่หายใจแล้วนะพี่ปอน
เอาไงดีอะ
หายปอด
เอาเลยรีบหายเร็ว ตกใจอะไรเป็นไรอ้อม คุณไม่เป็นอะไรแล้วเหรอครับ
อยู่ที่ไหน
ตอนนี้คุณอยู่บนรถผมพวกเรากำลังพาคุณไปส่งโรงพยาบาล
คุณโดนรถชนมาค่ะ
ฉันจะกลับบ้าน หนิงจะกลับบ้าน
ยังกลับไม่ได้หรอกค่ะคุณโดนรถชนกระเด็นตกข้างทางอาการน่าจะหนักอยู่
คุณต้องไปหาหมอให้เขาดูอาการก่อนนะครับ
แม่รอฉันอยู่ ฉันจะกลับบ้าน
โอเคครับโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวผมไปส่งคุณเอง
สรุปนะคะคุณหนิงจะกลับบ้านแต่ว่ามันใกล้บ้านฉันแล้วฉันขอกลับไปเอามือถือก่อนแล้วค่อยไปส่งคุณหนิงกลับบ้านนะคะ
ไอ้ปอนรีบเปิดไฟเลยปะ อ้อมรีบเอาโทรศัพท์เลยไปเร็วๆด่วนๆเลย
หนูอยากกลับบ้าน แม่รอหนูอยู่
ปอน ข้าว่านะ โดนรถชนจนสมองกลับแล้วอะ
เฮ้ยไม่หรอกมั้งเมื่อกี้เพิ่งรถล้มหัวฟาดพื้นมา อาจจะยังมึนๆอยู่ก็ได้
แต่ข้าเห็นนะเว้ยพูดช้าๆซ้ำๆมันก็ผีเลยว่ะ เฮ้ยปอนเป็นไรเนี่ยกลัวเหรอ
ไม่ได้กลัวแค่ตกใจ
หนูอยากกลับบ้าน
เฮ้ย
ตกใจอะไรคะพี่อ้อม
โถน้องแป้ง เปิดประตูออกมาเล่นเอาพี่ตกใจหมดเลย
ไปกันเถอะ พี่อ้อมพี่อ้อมหนูจะเอาน้ำขึ้นไปกินบนห้อง
ได้จ้ะรอแป๊บนะ ได้จ้า
ขอบคุณค่ะ
เออ ได้หมดถ้าสดชื่นไว้เพื่อน เออจัดไปเบเบ้ โอเควางก่อนแล้วเจอกัน
ไอ้ปอนไอ้หลังอะมันโทรมาว่าไงบ้างวะ
ไอ้หลังมันบอกว่ารถมันเพิ่งส่งศพเสร็จ เดี๋ยวมันจะตามมาที่บ้านว่าจะแวะมาจัดหนักซะหน่อย
ดีเลยกูอะกำลังเปรี้ยวปากดีเลยเพื่อน เออแล้วศพใครวะ
มันจะรู้ไปทำไมวะมันจะตามไปสวดพานยักษ์ให้ศพหรือไง
เฮ้ยไอ้นี่
เป็นเอามากอะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
อ้าวว่าไงจ้าหนูแป้งหลานรักของน้าปอนแล้ววันนี้ไปไหนมาคะ
คุณพ่อพาหนูไปซื้อของขวัญค่ะ
โอ้โห
อ้าวแล้วพ่อหนูล่ะคะ
คุณพ่อหนูหลับไปแล้วค่ะ
อืม
สวัสดีนะหนิงก่อนสิคะน้องแป้ง
ไป
สวัสดีค่ะน้าหนิง สวัสดีค่ะน้าหนิง
น้องแป้งเป็นอะไรอ่ะ ดูสิแก้วแตกหมดเลยอ่ะ สงสัยจะง่วงจนเบลอร์
อ้อมรีบไปดูน้องแป้งเลยนะแล้วก็พาเข้านอนเลย
น้องแป้งเขาเป็นแหล่งเขาไว้ปอน ในบ้านเนี้ย ไม่เห็นจะมีอะไรเลย นอกจาก
มานี่เลยมานี่เลย เอ็งจะหลอนไร้สาระเข้าไปถึงไหนวะ น้องแป้งเขาก็แค่ง่วงจัด แล้วก็เผลอทำแก้วตกแค่นั้น
ไอ้ปอนหลอนกับไร้สาระมัน contrast คนละเรื่องกันเลยนะเว้ย
งั้นให้มันจบๆไป เดี๋ยวข้าไปส่งหนิงเขากลับบ้านเลยแล้วกัน
ขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหม
น้องแป้ง กลัวอะไรจ๊ะ งั้นเข้าห้องนอนดีกว่าเนาะ
น้องแป้ง อ้อม น้องแป้งเป็นอะไรอ่ะ แล้วข้างล่างอ่ะเสียงดังอะไรกัน
น้องแค่ทำแก้วหล่นแตกอะค่ะ
กินอะไรเนี่ย
ก็เป็นเหม็นนะคะ น่าจะขี้แมวตรงนู้นมั้งคะ
ไม่มั้งมันเหมือนกลิ่นคาวเลือดนะ นะนอนแล้ว
หนิง สงสัยคงอยากกลับบ้านแล้วมั้ง
หนูแป้งเป็นอะไรอ่ะ
หนูกลัวค่ะพ่อ
หนูกลัวอะไร
หนูจำได้
ออกมาพูดกับพ่อดีๆก่อน ไอ้ที่บอกจำได้จำอะไรได้
พี่ปอน พี่ออส อ้อว่าไปส่งหนิงกลับบ้านก่อนดีกว่า
อืมพี่ก็คิดว่างั้นแหละ ตอนนี้หนิงเข้าห้องน้ำอยู่ เดี๋ยวเสร็จแล้วพี่ก็จะพาไปส่ง
ไม่ต้องรอแล้ว หนิงไปรออยู่ที่รถแล้ว
ไอ้อ้อมจะบ้าเหรออย่าหลอนเลย ก็เมื่อกี้เนี่ยหนิง เขา
หรือว่า
เหมือนกินหนังผีล่องลอยมาใกล้เลยว่ะเพื่อน
เก็บศพอยู่ทุกวี่ทุกวัน ไม่ชินกลิ่นอีกเหรอ
เอองั้นไม่กลัวก็ได้วะ ไม่มีว่ะ
อ้อมว่าแล้วไง หนิงไปรออยู่ที่รถแล้ว ไป
อยู่นี่ไงเมื่อกี้หนิงไปไหนมาเป็นห่วงแทบแย่
หนาว ปิดพัดลมได้ไหมหนาว
ไอ้ปอนไปปิดพัดลมดิ
ฉันต้องรีบกลับบ้าน แม่รอฉันอยู่
งั้นก็ไปก่อนที่จะดึกไปกว่านี้
กระเป๋าเงินฉันหาย
งั้นเดี๋ยวอ้อมจะแวะไปดูให้ อาจจะตกอยู่แถวนั้น สีอะไรอะจ๊ะ
สีดำ มีเงินอยู่35,000พรุ่งนี้ต้องพาแม่ไปหาหมอ หนูอยากกลับบ้าน
อ้อมว่าหนิงน่าจะไข้ขึ้นแล้วนะ
แม่รอหนูอยู
หนาวสั่นเลย
่
ดูท่าหนิงจะไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราพาไปเปลี่ยนเสื้อกันหนาวแป๊บนึงนะ
เค เสร็จแล้วจะได้ไปเลย
ไอ้อ้อมอย่าลืมเอาพาราให้กิน2 เม็ดด้วยนะ
หนูขอโทษค่ะ หนูขอโทษ หนูขอโทษค่ะ หนูขอโทษ
แป้ง ไม่เอาอย่าเพิ่งเล่น เห็นไหมเนี่ยข้างหน้ามันอันตรายเห็นไหมพ่อขับรถอยู่
มาแล้วไอ้เพื่อนรักได้เวลาเริงล่าปาร์ตี้จักรจี้หัวใจกันแล้ว
อ๋อข้าไปส่งศพสาวสวยเข้าห้องเย็นให้เรียบร้อยแล้ว รอชันสูตรอยู่
เออปอนข้าฝากนี่ให้ร้อยเวรเพื่อนเองหน่อยดิมันตกอยู่อะ
อะไรวะ 10,000 25,000 35,000 เฮ้ย มันหนิงนี่หว่า
เฮ้ยไหนมาดูดิ อุ้ย ไอ้ร่าง พูดดิปอน กูพูดไม่ออกแล้ว
เป็นอะไรของพวกเองวะ เออแล้วเดี๋ยวนี้บ้านเองเลี้ยงหนูตายแล้วเหรอวะ
จริงด้วยเหรอพี่หลัง
อะไรเนี่ยแตง
อ้าวไปกันได้แล้ว
อ่ะเอา แล้ว หนิงไปไหนอะ
หนิง ก็เดินมาแล้วนี่ หายไปไหนแล้วอ่ะ
บอลมาดูนี่ดิ
เฮ้ยไอ้หลัง ศพที่แกไปส่งมา นั่งอยู่นั่นใช่ปะ
ใช่แล้วล่ะ เสื้อผ้าหน้าผม เป๊ะ
เป็นแล้วไงอะพี่หลัง
ใช่แน่นอน คนนี้แหละ ที่เราเพิ่งเข้าไปส่งที่ห้องดับจิตมามันมา
มาแล้ว
เฮ้ยกระเป๋าตังค์ผู้ตายนี่
แล้วทำไมพวกไอ้ปอนไม่เอาศพไปด้วยวะตีรถเปล่ากลับไปเฉยเลย รถของพวกแกรับวิญญาณมา
ต้องทำไงต่ออ่ะ
ก็สวดมนต์ไง
คนที่อยู่ข้างล่าง เป็นคนเดียวคนที่พ่อขับรถชนคนเมื่อกี้
แป้ง คิดมากไปหรือเปล่าลูก
หนูจำได้ หนูจำเสื้อเขาได้หนูจำหน้าเขาได้หนูจำแววตาของเขาได้หนูกลัวค่ะ
มีเงินอยู่35,000 พรุ่งนี้ต้องพาแม่ไปหาหมอ
ฮัลโหล 191นะครับ ผมขอแจ้งความมอบตัวเองครับ ที่เมื่อหัวค่ำอ่ะ ผมขับรถประมาท ชนคนตายครับ
เฮ้ย ทุกคนได้ผลว่ะ
อ้อมว่าพวกเราอ่ะช่วยกันจุดธูปบอกกล่าวส่งวิญญาณหนิงกันไหม
ดีเลย สงสารหนิงเหมือนกัน ไปเถอะรีบไป
จำลองได้เหมือนมากเลย หายขนยังลุกอยู่เลยช็อกช็อกเลย เฮ้ย นี่ขนาดช็อกเลยเหรอเนี่ย นี่พี่ช็อกคนเดียวไม่พอ
หัวใจยังอยู่ในกระตุ่มไม่หายเลย
น่ากลัวมากเลยคุณเก๋ครับผม
อย่างนี้ที่เรียกว่ารถส่งวิญญาณจริง
จริงๆเลยค่ะ
ตามตัวมาเขย่าขวัญ
แต่โชคดีนะที่เขาไม่มาทำอะไรเขามาดี
เพราะเราช่วย
เขาไงเขารู้ว่าคนนี้จิตใจดีกับเขาไง
ยังไงก็กลัวอยู่ดี
แล้วถามหน่อยพี่แตนยังคงที่จะทำงานเพื่อส่วนรวมอย่างนี้
จริงๆแล้วพี่ชอบอยู่แล้วนะคะไม่จำเป็นต้องมาอยู่มูลนิธินี้ตรงนู้นตรงนี้หรอกนะคือขับรถไปถ่ายละครเนี่ยบางทีเจออุบัติเหตุตรงนู้นตรงไหนที่เราช่วยได้เราก็จะช่วย
ครับวันนี้นะฮะก็ได้ฟังความช็อกนะฮะแบบ
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้คุณผู้ชมครับ นั่นหลอนเลยเดียว
ไปดิเร็วๆสิ
แฟนฝากช็อกไว้ด้วยเอาคุณเก๋ปิดรายการผมเลยฮะ
โอ้ยเรื่องราวช็อกๆแบบนี้มีกันทุกสัปดาห์เลยทีเดียวแต่ว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นศิลปินดาราคนไหนต้องติดตามวันนี้นอกเหนือจากการขอบคุณพี่แตนแล้วนะคะก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยค่ะ
ครับผมขอขอบคุณเมลินดาครับผมแล้วก็ขอขอบคุณ บริษัทเนเจอรัสเวย์นะฮะแล้วก็แจ็คบิดรีสอร์ทรวมถึงสยามไดมอนด์โปรดักชั่นครับสถาบันดีๆที่ยินดีต้อนรับน้องๆหนูๆท่านใดที่อยากจะมาร่วมเล่นละครช็อกกับเราหรือน้องๆหนูๆท่านใดอยากเป็นดารานักแสดงติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับผมวันนี้นะครับผมและพี่แตนรวมถึงคุณเก๋
ต้องลาไปก่อนแล้วฝันดีคืนนี้ไม่เจอเรื่องช็อกลาไปก่อนพร้อมกัน3คนค่ะ
สวัสดีค่ะ
We lay our love and beneath the weeping willow, but now alone I lie and weep beside the tree, singing oh, willow, by the tree that we.